สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกท่านนะครับในตอนเย็นๆแบบนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ บรรยากาศที่บ้านผมนะครับก็คืออากาศเริ่มเย็นนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับหนาวมากนะทุกคนนะ ก็เย็นวันนี้นะครับแมงกะบี้ก็ จะรดน้ำนะครับดอกไม้นะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ดอกไม้ของผมเนี่ยนะครับก็มี ที่ปลูกใหม่ก็มีคุณนายตื่นสายนะครับแล้วก็มีดอกดาวเรืองนะครับที่ ได้ ปลูกต้นกล้านะครับได้ปลูกต้นกล้าใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปรดน้ำกันนะทุกคนเนาะแต่คราวนี้ผมขยับหนีมดแดงก่อน เมื่อกี้โดนมดแดงกัดเท้า ไปยืนตรงขวยมดแดงพอดีนะครับ โอ้ แม่นซะด้วยนะครับ โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าหญ้าที่แปลงคุณนายตื่นสายนี่คือ ขึ้น งามเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวให้มันต้นใหญ่กว่านี้เดี๋ยวผมจะถอน มันถอนได้อย่างเดียวนะทุกคนนะเพราะว่ามัน ขึ้นคู่กับดอกไม้เราดายไม่ได้ถ้าดายปุ๊บโดนดอกไม้ขาด นะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับโซลาร์เซลล์ก็จะสว่างแล้ว ถ้ามืดปุ๊บโซลาร์เซลล์ก็จะทำงานนะครับ โอเคเดี๋ยวแมงกะบี้รดน้ำ ดอกไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะรดดอกดาวเรืองและคุณนายตื่นสายก่อนนะครับ โดนมดแดงกัด ก็เราได้เห็น คุณนายตื่นสายนะครับ ทุกๆวันเลยเราก็จะเห็นว่ามันโตไปถึงไหนแล้ว แต่เท่าที่ดูมันเริ่มแตกยอดใหม่ หลังจากที่ผมปักชำไปแล้วมันแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ นั่นแหละมันถึงจะเป็นกิ่งก้านใหม่ แล้วก็จะมีดอกติดมาเต็มแปลงเลยนะครับ นี่ครับแปลงนี้ก็จะสวยงามนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ โอ้โห หญ้าเยอะมาก ไฟโซลาร์เซลล์ดวงนู้นติดแล้วนะครับ ดวงนี้ยัง แต่มันจะติดใกล้ๆนี้แหละ ใกล้แล้ว ตอนนี้เรามารดตรงหน้าบ้านบ้างนะครับ ขยันรดน้ำเดี๋ยวมันก็โตเร็วๆครับ ตอนนี้ยุงก็เริ่มมานะครับมืดแล้วเนาะ ยุง โตเร็วนะดาวเรืองโตเร็ว จะมอม จะมอม โอ้ โอ้ จะมอมนะนี่จะมอม ไง ไง แน่แน่แน่ แน่ ล็อกตัว ล็อกตัว จะมอม กัดหมัด ไฟติดแล้ว ครับตอนนี้นะครับไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับไฟ UFO นะครับข้างซ้ายมือนะครับ ก็จะสว่างทั่วทิศนะครับ แล้วไฟที่ผมเอาไว้ตรงศาล ปู่นะครับก็คือไฟที่ผมเอาไว้ส่องยามค่ำคืนตอนไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ ที่บ้าน นะครับก็คือหลังนี้ นี่นะครับ แล้วก็กระท่อมที่ผมจะรื้อออก นะครับก็คือหลังนี้ นี่นะครับ อีกดวงหนึ่งนะครับก็คือ ที่อยู่ตรงแม่นะครับ ก็คือดวงนี้นะครับ เราจะมอมเขี่ยอะไรเนี่ย มอมเขี่ยอะไรอ่ะ อ้าวเขี่ยอะไรไม่รู้ ดูดิ เขี่ยอะไร มีอะไร ฮะ ไหนอะไรยังไง ยุง ไหนอ่ะ มันมีอะไรมอม ไม่เห็นมีอะไรเลย เนี่ย โอ้โหเล็บ กินอะไรเนี่ย จะมอมโอ้ยไม่ไหวแล้ว FC ยุงเยอะ ยุงเยอะมากเลย ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ